ยอุ้ย
แล้วส่วนคนที่ไรอ่ะ
กูสุ่มคนที่ไลฟ์เลย
เออได้ผู้ชายอ่ะ
ไม่ใช่สวัสดีครับผมพี่ iHAVECPU ปาดเจอคนดัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พี่เล่นพีกับผมได้ไหมเกมหนึ่ง
อ่ะได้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 
โอ้โห เป็นเกียรติหลายๆครับ
เป็นใครอยู่
อ๋อเป็นไข้อยู่เหรอครับป่วยป่วยเหรอครับป่วย
อ๋อใช่ครับผม
อ๋อได้ครับได้
มีเปียโนด้วย นักดนตรี
ดิด ไอ้นี่เป็นไหมฮะไอ้กดเป็นไหมครับลองกดได้ไหมครับ
เออ
ใช่ครับ
เป็นโน
นะ
อ๋อโอเคครับคนเป็นเนี่ยครับเป็น
เล่นเล่นเปียโนเล่นเปียโน
ผู้ติดตามเป็นล้าน
เป็นป่วยป่วยเหรอครับป่วย
ใช่ครับป่วยครับผม
อ๋อหายไวครับผมหายไวครับ
เขาจะมาสิวเปล่า
ผม FC พี่นะครับ
อะไรนะครับ
FC พี่นะครับ
ขอบคุณครับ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 
FC พี่เปาไอแฮปเหรอ
<laughs>
เรื่องอะไร
คนดังดังจริงน้อง พี่กดสุ่ม พี่ไม่รู้
อ๋อกดสุ่มอ๋อกดสุ่มมันจะเป็นอย่างนี้ไอ้ใครโอเคใครโอเค
คนไปเรื่อย โอ้โหเป็นแบบคนไลค์อะไรอยู่ใช่ไหม
เออใช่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 พี่ก็กดสุ่มเหมือนกัน
ครับผม
ใช่
เอาเล่นเล่นเล่นเปียโนให้ผมเลย
ตกลงพี่ได้ฟังเปียโนไหมเปียโนเนี่ย
เออฟังเปียโนให้ผมคน
อ๋อได้ พี่ครับผม FC ลุงเอครับ
ได้ได้ อ๋อครับ
แบบเล่นหนึ่งเพลงก่อนเล่นหนึ่งเพลง
โดนส้นตีนเนี่ย
โอเคโอเคครับโอเคครับ
ครับผม
ผมขอโทษนะครับ น้องน้องเขาให้พี่พูด
อ๋อครับผมครับผม
คนดังเออรู้แล้วว่าคนดัง พี่ก็ตื่นเต้นอยู่เนี่ยน้อง เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้
มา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 
เสีย พี่ต่อไปเลย
รู้ไหมครับเพลงอะไร
ไม่รู้ครับ
กรณีกันแสงก็บ้าแล้วน้อง เอาผิดเห็นไหมผิดคอร์ดเลย
มันไม่มีร้องเหรอมีร้องไหม
อะไรนะครับ
มีร้องไปด้วยไหม
ร้องไปด้วยเหรอครับ เอาเพลงอะไรครับ
เหมือนพี่โตศักดิ์สิทธิ์อ่ะเหมือนพี่โตศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
เอาเปลี่ยนพี่โตแล้วครับ
แบบเหมือนพี่โตศักดิ์สิทธิ์อ่ะ
กูจำได้แต่กูจำแบบชื่อน้องไม่ได้เออใช่ใช่ใช่ขอใจด้วยขอใจด้วย
เพลงนี้แล้วกันครับ
ขอใจหน่อยขอใจหน่อยขอใจหน่อย ลั่นมาลั่นมาลั่นมา
I'm going under and this time I feel there's no one to save me.
So nothing that you got away.
โอ้ผมร้องไม่ไหวครับผมเป็นไข้อยู่ครับพี่
โอ้โหจุกเก่งนะ
คุยสำเนียงเนี่ย
เฮ้ยไม่ธรรมดาเลยนะ
สำเนียงลั่นนะเนี่ย
เออไม่ธรรมดานะ
ขอบคุณครับ
ถือว่าใช้ได้เลยนะครับอันเนี้ย
ว่าเรียนนานาชาติเรียนนานาชาติ
ทำไมอ่ะ
เอาสำเนียงได้ไง
เออ
เรียนนานาชาติ
เรียนที่ไหนอะไรยังไงครับเนี่ยอันนี้ครับครับผม
ผมเรียนอยู่อุดรครับโกลเด้นฮาวได้ไหมครับ จำไม่ได้ครับเคยเล่นได้อยู่ครับ
เอาเจมาขึ้นเจมันเจมันอยู่ที่ไหนล่ะไม่อยู่
อ้าว
ใช่ครับใช่ครับ
มันมีรู้เหมือนกันแล้ว
ใช่ครับ
พี่รู้ไหมผมตกใจมากเลยผมเจอพี่นะผมเปิดมาเจอพี่แล้วผมอึ้งเลย
อ๋อครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม
ครับผม
ของจริงครับ
กดสุ่มนะ
พี่กดส่งมาพี่มั่วบ้านงานครับ พี่เป็นคนมั่วบ้านงาน
ใช่ครับเหมือนกัน
ฮะ
เหมือนกันครับผมก็กดสุ่มครับ
ใช่ครับพี่
ขอคอมสักเครื่องจะบ้าเหรอ น้องบอกขอคอมตึ้งจัดจริงน้อง
แล้วเราอยู่ที่ไหนอะไรยังไงครับเนี่ย
อ๋อผมเป็นคนอุดรครับผม
อุดรอ๋อโอเคเดี๋ยวพี่ไปเปิดอุดร
โอ้ยจริงไหมนี่พี่
ใช่
เดือนไหนนี่
ฮะ
เดือนไหน
ปีหน้าปีหน้า
อ่ะ
ปีหน้า
รีบพูดไปไหนอ่ะ
พูดไปก่อนให้น้องมันดีใจ
อ๋อ
ใช่
ผมดีใจแล้วเนี่ยพี่ขอคำคมทีพี่พี่ขอพี่เขาเลยไม่ต้องขอพี่
ฮะ อะไรนะครับก็ป่วยครับ
มีน้องขอคำคมครับผม
ไม่สบายใช่ไหมไม่สบายก็ไปหาหมอเดี๋ยวหมออะไรกลับบ้านเออมึงไม่
ครับ ไม่สบายก็ไปหาหมอ
ได้เป็นคนไข้ครับมึงเป็นแค่คนคุยครับครับผม
โอ้โห น้อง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 ลงไปนอนป่วยเหมือนเดิมเปล่าที่ว่านะเอาจริงๆอ่ะ
ผมจะลงไปนอนชักนะครับพี่
นอนลงไปนอนป่วยเนี่ย
อะไรนะ
คมกริบครับ
อ๋อไม่ได้คมกริบครับปกติครับผมปกติครับปกติ
อืม
ชอบครับชอบครับ
เดี๋ยวจุดพี่จัดครับนิดนึง ใช่ อย่างนี้นะโอเคโอเค
เออ
มึงมองมึงก็มองตรงนี้ดิ
อ่ะ
เออ
คอมดีๆต้องแอปไว้โอ้โหใช่ครับ
อย่างเงี้ยยังไง
อันนี้ไลฟ์อยู่แล้วเหรอครับหรือว่าไงครับหรือว่าเพิ่งไลฟ์
อ๋อผมเพิ่งไลฟ์ครับผม
โอ้ ไลฟ์คือไลฟ์เล่นเหรอครับหรือว่าไงไลฟ์แบบเป็นชีวิตประจำวัน
อ๋อ
ไลฟ์เล่นๆเฉยๆครับ
อืม
ให้พี่เปากินซอยจุหน่อยครับพี่เปากินซอยจุหน่อยครับตึงจัดเลยขอบคุณครับ
อ๋ออะไรเล่นๆอ๋อ พี่บอกครับเมาส์ทอมแอนเจอรี่เขาไม่เข้าครับอันนั้นเป็นมุกเฉยๆครับ
ไม่มี
ใช่ครับ น้องชายชื่ออะไรครับน้องชาย
ผมชื่อฉลามครับผม
ฉลามเหรอครับ
ใช่ครับฉลาม
อืมต้องครับ
เออส่วนผมนะชอบคุณครับ
อ่าถูกต้อง
ฉลามอายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่นะครับ
<laughs> ผม21ครับพี่
โอ้เรียนอยู่
ใช่ครับพี่
ปีหนึ่ง
ปีสองปีสาม
ปีหนึ่ง
ปีสามลงรุ่น
ขอคอมพี่เปาเลยครับหวาน
ใช่
สนใจแล้วบอกครับพี่ทำ mini heart หน่อยครับ หนึ่งสอง
อ้าว
เอาใหม่ครับผมขอถ่ายรูปได้ไหมครับ
อ๋อเขาแคบ
อ๋อได้ครับได้ได้ได้
แป๊บนึงนะครับ ผมกด cap ไม่ได้มี เดี๋ยวผมถ่ายในครับเอา หนึ่งนะครับ หนึ่งสอง ขอบคุณครับพี่
พอเขาไม่ลงก็บอกว่าเขาไอ้อะ
ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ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 
ขอบคุณครับขอบคุณพี่มากนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เขาลงแล้ว
อ๋ออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มันก็สุ่มไปเรื่อยคนไลค์อะไรเงี้ย
สุ่มไปเรื่อยอะไรเงี้ยเหรอเอาอีกไหม
อ๋อ
เอาอีกไหม
เขาบอกว่าพี่หายคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
พี่หายคนหนึ่งไม่ใช่เหรอ
มึงจะเล่าอีกไหมล่ะ
ไม่ใช่พี่อ่ะพี่อ่ะมันจะหายคนหนึ่งไปขึ้นเขาไม่ใช่เหรอ
รอไหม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 ก็เป็นผู้หญิงเอาไหมเอาไหม
ดารา
อืมจุกจุก
เอ้าฉันไปเชิญใครน่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณพี่สวัสดีครับชื่ออะไรครับผม
คุณยายหรือเปล่า
คุณยายครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับพอดีแสงข้างหลังมัน
ชื่อยายนกจ้ะชื่อยายนกเอ้า
ยายนกยายนกนี่อยู่ตรงไหนอยู่แถวไหนครับเนี่ยวันนี้
โอ้ยายนกอายุ50แล้วค่ะ
อ๋อสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับขายของอยู่ตลาดนัดเหรอครับผม
อ๋อไม่ได้ตลาดนัดหรอกมัน
ครับ
อยู่ถนนหลักของเส้นไปขอนแก่นอะ
อืมทำอะไรฮะช่วงนี้ขอนแก่นเป็นไงบ้างฮะ
กาฬสินธุ์ขอนแก่น ฮะ
ยายไม่ตั้งใจคุยกับผมเลย
กำลังเดินกำลังเดิน
อ๋อได้ครับได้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 ครับได้ โอ้
ผมคือขอนแก่นคุณพี่คุยอีสานเหรอ
เห็นไหม รถวิ่งอยู่นะ
ขอนแก่นคนขอนแก่นบ่คนใสเจ้าคนใส
คนร้อยเอ็ด
คนละเอ็ดแหม่คนคือกัน
แมน
โอ้ย คนขอนแก่นคือกัน คนบ้านเดียวกันนี่ แต่บ่ล่ะ
คนขอนแก่นเหรอ
บ่หยังบ่ฟังบ่ฮู้เรื่อง ว่าสายอีสานได้บ่ล่ะ ขอนแก่นนี่
ได้ครับได้ครับโอ้ยข่อยคนอีสานค่ะค่ะเว้าบ่ได้จังได
ผมคือกันคนอีสานคือกันนี่
เตี้ย
รับดิรับดิรับ
เออไงเป็นคนจังหวัดไหน เออคน
อีสานใต้เหรอ
ผมคนภาคกลางครับแต่ว่าก็พอที่จะพูด
พอฟังรู้เรื่อง
ฟังรู้เรื่องพูดอีสานได้นิดนึงครับคุณพี่
รู้จักตำบักหุ่งไหมมาเด้อกินตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งเอ้ยจุกรู้จักตำบักหุ่งบ่
ดูจาก
ละ ลำไป
ตำมะม่วง
ตำบักหุ่งว่าแม่นตำบักหุ่ง
ม่วง มะม่วงสุก
มึงเล่าไปเลยเล่าไปเลยจุก
นะ
นี่นี่
เนี่ยหัก
ตำบักหุ่ง
ม่วงอ่ะโอ้ยกินอะไรตอนเที่ยงคืนครับนี่
ส้มตำ
อืมมันจะแสบอยู่อะมันจะมาแสบด่าตอนเช้านะยาย
เออนอนไปแสบท้องไปนะ ไม่ใหญ่
มันหยัง
อ่ะ กินกับไข่กินกับไข่ครับ กินกับไข่ครับ
นะ กินกับเถ่าแก่
โอ้
โอ้ กินกับเท่าแก่
นึกว่ากินคนเดียว
ลำ
โอ้โหตามเองกินเองเลยเนาะ
แซ่บเด้
แซ่บบ่ล่ะ
โคตรไป <laughs> แซ่บ
แซ่บแซงมันแยงตาเลยมึงเนี่ย
เออ
เออ
อันปิดฟิลเตอร์ก่อนได้ไหมครับ
แซงมัน